แนวกินลูลาปันไดกระสู่แนวกินเก่าๆของอีพอ,อีแมเฮาบ่ไรดอกแนวกินตามธรรมชาติหลายอย่างหลายแนวเพื่อนกระหามาเห็ดมาปงให้กินได้หลายเมนูอาหารเล่นลูระดับขึ้นห่างทรงขามน้ำขามทะเลขามประเทศสุดไทยมันก็ยังสู่แนวกินบานๆแนวกินเกา่าก่อนที่เพิ่นพากกินบ่ไรจักเถ่อแนวกินของบ้านเฮามันมียูสมองสุบอนซิขึ้นเขาลงห่วยในปลาในทงไฮทงนะไทยบ้านกะหามาอยากมากินกันได้ทุกฤดูกาล ย้งมงานบุญงานฮับแขกเพื่อนกระพ้ากันเห็ดแนวกินบ้านเฮาต้อนฮับพี่ฮับน้องแนวกนินบ้านหลายอย่างไก่เป็นเมนูลานอาหารแห่งห่วมกันกินแห้งแทบหลายแนวกินหลายยางกับไก่เป็นแนวกินโฮมค้นเอิญโมโอเอินพวกมากินแนวกินหลากหลายอย่างไก่เป็นหน้าตาภาพแทนวิถีชีวิตของไทยบ้านเฮาเป็นภาพแทนความทรงจําในวัยเด็กบ่วาวเวลาสิพ่านไปโดนฟานใดเฮากับโบกเคยลืมมักคนละอย,ย่างต่างคนละพื้นที กินไผ่กินมันหมักไผ่หมักมันแต่ผมเสื้อว่าแต่ละคนกินแนวกินตามพื้นเพถทินฐานแสบคนละแบบเฮ็ดกันคนละวิธีบุงแตกต่างกันบ่งบอกรสชาติประจำทินกินแสบของไผ่ของมันผาคเหนือเฮ็ดกินแบบนั่นภาคใต้เฮ็ดกินแบบนี้ภ่ากลางตะวันออกกินต่างกันเฮากินน้ำกันได้ซุยางแต่สุดท้ายซึเป็นคนทางใดก็แล้วแต่เขาบ่กเคยลืมแนวกินอีพออีแม่เทียดให้กิน